ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมะ ชี้ทางสว่างแก่เราทั้งหลายดังนี้ว่า ผู้ที่มีปัญญา มักจะแข่งขันด้วยกาลเวลา ผู้ที่ด้อยด้วยปัญญา มักจะเอาเวลาของตนนั้นไปแข่งขันกับผู้อื่น จนทำให้ตนนั้นเสียเวลาไปเยอะแยะมากมาย จนเปล่าประโยชน์ ชัยชนะที่แท้จริง อยู่ที่การแข่งขันด้วยตนเอง ชัยชนะอันจอมปลอมนั้น คือการแข่งขันกับผู้อื่น การที่เราดิ้นรนแข่งขันกับผู้อื่นนั้น แม้อาจได้ชัยชนะมาบ้าง เป็นบางครั้ง แต่ชัยชนะมัน ก็ได้มาด้วยความทุกข์และ ก็มี การที่เสื่อมไป โดยการมีความพ่ายแพ้ด้วย และรางวัลนั้น ไม่ใช่รางวัลที่น่าภูมิใจ การแข่งขันกับผู้อื่น คือการแข่งขัน ของผู้ที่ยังอยู่กับความทุกข์ แต่การที่เรานั้นแข่งขันกับตนเอง เป็นการแข่งขันที่มีชัยชนะอย่างแท้จริง จงแข่งขันกับตนเองเถิด เอาชนะจิตใจของตนเองเถิด จงสร้างชัยชนะไว้ให้กับตนเอง โดยการพยายามที่จะแข่งกับจิต ที่กำลังคิด และจะนำพาตนนั้นไปสู่จุดที่ต่ำ ไปสู่ความชั่ว และไปสู่หนทางที่ไม่ดี ซึ่งจะทำให้ตนนั้นได้ จมอยู่กับความทุกข์ จงแข่งขันกับสภาวธรรมของตนเองเช่นนั้นเถิด จงเป็นผู้ชนะในเกมการแข่งขันกับตนเองด้วยจิตของตน ทุกครั้งที่เรานั้นรู้สึกว่าในจิตของเรามีพลังสีขาว ให้พลังสีขาวนั้นมีพลังในกายในจิตที่จะแข่งขันกันและกัน และจงให้สีขาวนั้นเป็นผู้ชนะอยู่เสมอเถิด หากเป็นเช่นนั้นแล้วเราก็จะกลายเป็นบุคคลที่ดี และมีชัยชนะอย่างแท้จริง การแข่งขันกับตนเองเปรียบเสมือนเป็นการตรวจดูตนเองอยู่เสมอว่า ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้เราถึงไหนแล้ว ความดีอยู่ไหน ความชั่วอยู่ไหน ดำแล้วขาวนั้นสิ่งใดมากกว่ากัน จงกระทำสิ่งที่ดีให้ก่อเกิด ลบล้างสิ่งที่ไม่ดีไป และเราจึงจะเป็นผู้ที่มีชัยชนะได้อย่างแท้จริง แต่ผู้ที่มัวแต่เพ่งเล็งมองผู้อื่น และกำลังดิ้นรนเพื่อที่จะเอาชนะทั้งหลายนั้น ก็จะก่อเกิดเป็นความทุกข์อยู่ในใจ หากแพ้ก็เสียใจ หากชนะก็ดีใจ คนผู้นั้นจะลืมมองจิตกายภายใน ลืมมองความดีและความชั่วของตน และก็ทำให้ตนนั้นต้องเป็นทุกข์ หากว่าไปเจอคู่แข่งที่เขาแกร่งกว่า ก็จะเป็นทุกข์ และพยายามขวัญขวาย ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด ก็ขอให้ชนะกับมันจนตาย จนกลายเป็นจิตที่อิจฉา มีความโกรธ ความหลง เป็นจิตที่เร่าร้อน ไม่น่าอยู่ใกล้ และเป็นคนที่กลายเป็นคนไม่ดีไป หรือเป็นจิตที่ไม่ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ แต่การที่เราแข่งขันด้วยตนเองนั้น กลับตรงกันข้ามซะอีก ไม่ว่าเราจะอยู่หรือทำอะไรอยู่ หากจิตบอกว่าให้ทำอย่างนี้ กายบอกว่าให้ทำอย่างนั้น เราลองเอาสิ่งที่ดีมาแข่งสิ่งที่ไม่ดี และดึงชัยชนะให้กับสิ่งที่ดี เมื่อเราชนะตนเองได้ โดยการหักห้าม ไม่ให้พลังความชั่วนั้นเกิดขึ้น ไปเรื่อยๆจนสักวันหนึ่งเรากลายเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงแล้ว และไม่ตกอยู่ในกรรมของการทำชั่ว ไม่ตกหล่นไปสู่การกระทำที่ต่ำ นั่นจึงจะเรียกว่าคือผู้ที่มีชัยชนะอย่างแท้จริง และชัยชนะนี้ก็จะสามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป โดยที่เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบแข่งขันกับใครเลย จงกระทำความดีให้แจ้งในจิตในกายและในใจของตนเถิด เพราะผู้ที่ชนะอย่างแท้จริงนั้น คือผู้ที่มีศีลมีธรรม มีคุณงามความดี ผู้ที่มีความดี อยู่ในตน แต่หาใช่ผู้ที่ ดิ้นรนด้วยความอยากเอาชนะ ด้วยกำลังต่างๆ ที่ปรารถนาจะแย่งชิงให้ได้มาซึ่งอำนาจบารมี คำสรรเสริญต่างๆทั้งหลายนั้น หากตนนั้นปรารถนาเป็นผู้ที่มีชัยชนะ ก็จงแข่งขันกับตนเองเป็นผู้มีความชนะด้วยตนเองเถิด ความดีนี้จะอยู่กับตนตลอดไป วันนี้จึงขอฝากธรรมะหัวข้อของการเอาชนะตนเองให้เกิดความดีและลบล้างความชั่วที่อยู่ในตนเองเพื่อก่อเกิดชัยชนะที่แท้จริงให้กับตนเอง โดยที่ไม่ต้องไปแข่งขันแข่งแย่งชิงดีกับใครเขาให้เหนื่อยเปล่าเสียเวลาเปล่าให้เป็นทุกข์เปล่าๆ จงชนะด้วยตนเองเถิด สาธุ